ไป หาซื้อพื้นที่บุญถาวรกันทำไมลุงยังไม่มาอีกอ่ะ
น่ากำลังรถติดอยู่
อ้าวชิป มันป่วย แต่ทุกอย่างต้องเดินหน้าไปเดี๋ยวกลับเอง ไปบุญถาวร โทษครับสวัสดีครับทางพวก SPC อยู่ทางไหนอะ พื้น SPC พื้นตัวพื้น
SPC จะอยู่บูธสุดท้ายนะคะ
นี่เหรอ
ใช่
ไปนี้เลยนะโอเคขอบคุณครับ นี่ SPC ป่ะครับ
มี
อ๋อโอเคสวัสดีครับ
คุณลูกค้าสนใจรายการไหน
SPC อ่ะ SPC แน่ๆเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องเป็นโฟมแยกป่ะหรือว่า
ตัวนี้ของเราจะมีโฟมในตัว
อ๋อเป็นแบบมีโฟมในตัว
ใช่ค่ะมีโฟมในตัวเลย
โอเค จะมาเลือกอ่ะเอา6 มิล
6 มิลด้านนี้ค่ะคุณลูกค้า
แบบนี้ก็คือปูได้เลย
ปูได้เลยค่ะคุณลูกค้าปูได้เลย
เดี๋ยวเช็คของว่ามีเปล่า
ได้
อันนี้สำคัญอีกตัวหนึ่งคือประเภทเลือกแล้วค่ะแล้วแบบบางทีไปเลือกของ
ไม่มี
ฉันจะใช้100บอกมีอยู่20อ่ะก็ต้องมานั่งเปลี่ยนรุ่นเพราะนั้นต้องเช็คแล้วเดี๋ยวนัดช่างได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ได้
อ่ะ มาเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสินค้าได้ไหม
ได้ นะตามนั้นขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวช่างสวัสดีครับ เราไปจับของจริงมาก่อนเราถึงมาเลือกนะ บางทีเลือกจากออนไลน์เราเสียวไง ใช่ป่ะแบบเอ้ยถ้ามันไม่ใช่ล่ะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบวิ่งไปอ่ะนี่ได้มาเดี๋ยวรอดูช่างปู กี่ชั่วโมงเนี่ยประมาณสัก3 ชั่วโมงใช่ไหมไม่เกิน4 ชั่วโมงจบ งานแห้งจบไว ไม่เหนื่อยไม่ยุ่ง